ความเป็นมาของสวนอยู่ดินกินดีนะครับ ผมต้องการเป็นเกษตร ธรรมชาติหรือกสิกรรมธรรมชาตินะครับ ก็ได้รับรองจากศูนย์เกษตรวัดยานนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ไปเรียนเป็นเกษตรกรนะครับ ก็เลยทำสวนอยู่ดินกินดีขึ้นมานะครับ
กิจกรรมเรียนนอกห้องของเด็ก เซนแอนดูนะครับ
ครับ จะพูดถึงเรื่องกิจกรรม เรียนนอกห้องนะครับ สวนอยู่ดินกินดีนะครับ ก็เริ่มมา ก็เมื่อ ประมาณสักเกือบ2 ปีที่แล้วนะครับ กิจกรรมเรียนนอกห้องมันเกิดขึ้นมาจาก มีเด็กๆนะครับ จากโรงเรียน นานาชาตินะครับ Garden International นะครับ เป็น สำหรับเด็กอายุประมาณที่จำได้มีประมาณ5 คนนะครับ เป็นลูกครึ่งนะครับ เขาอยากจะให้ลุงหมี สอน ปลูกผักดำนานะครับช่วงนั้นจะไม่มีดำนานะครับแค่ปลูกผักจับเป็ดจับไก่นะครับ ก็ เป็นจุดเริ่มต้นกิจกรรมเรียนนอกห้องนะครับ ซึ่งหน้าปีนั้นน่าประมาณสัก30 กว่ารุ่นนะครับ30 กว่ารุ่น ลูกศิษย์ลุงหมีก็ประมาณ1,000 กว่าคนนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็ไม่ได้ให้เด็กต้องถึงกับต้องว่า ทำเป็นนะครับ หรือประกอบอาชีพหลักๆ คืออยากให้เด็กได้มาสัมผัส ดิน สัมผัสน้ำรู้จักไส้เดือน รู้จักแมลงนะครับ กิจกรรมมีอะไรบ้างครับ หลักๆไฮไลท์ก็คือเรื่องดำนานะครับดำนาเด็กชอบมากนะครับ แล้วก็ปลูกผักนะครับ จับเป็ดจับไก่นะครับ เอา ไข่เป็ดนะครับ มาทำไข่เค็มนะครับ กิจกรรมอีกอย่างก็คือสไลเดอร์โคลนนะครับ เป็นสมัยเด็กบ้านๆ เขาเล่นสไลเดอร์โคลนลงมาที่น้ำนะครับ ปีนี้ก็จะจัดให้มีเหมือนเดิมนะครับ การ ละเล่นแบบ เด็กๆ สมัยโบราณนะครับบ้านนอกนะครับ ทำม้าก้านกล้วยนะครับ เล่นว่าวนะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับ
1 2 3วิ่ง สูงเร็ว
เอาโอเคยังรออยู่เลยอ่ะเอา
การ ตกปลานะครับโดยใช้เบ็ดไม้ไผ่นะครับ ขึ้นอยู่สถานการณ์ณเวลานั้นมีอะไรบ้างนะครับ การ ขุด มันเทศนะครับ มันเทศญี่ปุ่น หรือแม้แต่ถั่วลิสงนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นสวนลุงหมีมีอะไรบ้างนะครับ
เดินให้ทั่วก่อนเดินให้ทั่วแปลงนาก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าดินตรงไหนที่มันนุ่ม
เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่การ หว่านข้าวปลูกข้าวนะครับดำนานะครับ จนออกมาเป็นเม็ดข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกเม็ดหนึ่ง นะครับ เราได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการเอามาสีนะครับ เราจะได้ เด็กจะได้รู้ว่าได้ทั้งรำได้ทั้งปลายข้าว ได้ทั้งข้าวสารนะครับ ที่จะมาหุงกินกันนะครับ
For separate broken rice.
ที่ผมได้แล้วมีความสุขก็คือได้เห็นเด็กๆนะครับ ได้มา แสดงความเป็นเด็กนะครับ มีความสุขได้เล่นน้ำได้ เหยียบดินได้จับแมลงจับไส้เดือนนะครับ ทิ้งโทรศัพท์ไว้นะครับ มาอยู่กับธรรมชาติ ได้โดนมดกัดนะครับ แมลงต่อยนะครับ ในส่วนของผู้ปกครองนะครับ พ่อแม่นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมเสริมให้ด้วยนะครับ อยากให้ พ่อแม่ได้โชว์ฝีมือนะครับ ในการทำกับข้าวให้กับเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นนึ่งข้าวทำส้มตำ ปิ้งปลานึ่งปลานะครับ เป็นปลาที่เอาขึ้นมาจากบ่อของเราเลยนะครับ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ มีความสุขดีครับ
โอเค one two three โอเค เป็นครั้งแรกของมาร์กนะครับ Slowly Mark. Yes, that one is yes.
Try.
Yeah.